สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่าจะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ เมื่อสักครู่ตัดไปนะคะ ก็ไม่ทราบก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่าตัดไปถึงระดับไหนนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ พลังงานที่เปิดได้นะคะ คือพลังงานของคุณนะคะ อาจจะผ่านเรื่องราวที่มีความทุกข์ใจนะคะ มีความคิดมากนะคะ มีปัญหาในในการดำเนินชีวิต หรือมีเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องเครียดวิตกกังวลนะคะ แล้วคุณก็มีการปิดกั้นความรู้สึกของคุณเองนะคะ ปฏิเสธสิ่งเหล่านั้น คุณมีการปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นนะคะ คุณมีความผูกพันอาจจะมีความทุกข์ มีความเศร้าใจกับสิ่งที่คุณผูกพันอยู่นะคะ อาจจะเป็นความผูกพันของเพื่อนก็ได้นะคะ หรือว่าสุนัขคู่ใจได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะเกี่ยวกับครอบครัว ที่มีความผูกพันตั้งแต่เด็กๆจนโตนะคะ แล้วมันมีเรื่องทุกข์ใจเกิดขึ้น แต่ในอนาคตนะ คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะ Queen of Pentacles นะคะ คุณอาจจะได้โชคได้นะคะ ได้รับทรัพย์ได้นะคะ คุณอาจจะต้องการเงินก้อนอยู่ก็ได้นะคะ ในอนาคตคุณจะได้ดั่งที่คุณต้องการนะคะค่ะมาดูนะคะว่าในเร็วๆนี้นะคะ จะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขอพลังงานนะคะแปดถ้วย The Magician เหมือนคุณมีเรื่องราวที่เจ็บปวดหัวใจเสียใจคิดมากคิดเยอะนะคะ อีกไม่นานนะคะ คุณจะได้หันหลังจากเรื่องราวที่คุณเจ็บปวดหัวใจแล้วนะคะ ทิ้งเรื่องราวที่ทำให้คุณไม่สบายใจออกมา อีกไม่นานคุณจะได้ทิ้งเรื่องราวในสิ่งที่คุณไม่สบายใจนะคะ และเดินหน้าต่อไป คุณจะสามารถ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ The Magician นะคะ สามารถคิดแก้ไขปัญหาในเรื่องราวในสิ่งที่คุณได้ประสบพบเจอ คุณอาจจะได้เครื่องมือบางอย่างนะคะ ที่เข้ามาทำให้คุณแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ หรือมีคนคอยช่วยเหลือคุณนะคะ ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ จะทำให้สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ พัฒนาไปได้นะคะ มีการแก้ไขปัญหาตรงนั้นที่คุณต้องการได้ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยนะคะ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ในสิ่งที่คุณทุกข์ใจอยู่นะคะ มาดูไพ่สุขีนะคะ อยากบอกอะไร รอคอย ประสบการณ์ที่ดี มั่นใจ กตัญญูรู้คุณ ถูกรบกวน บางท่านนะคะ อาจจะเป็นคนที่กตัญญูรู้คุณนะคะ รักครอบครัวรักพ่อแม่นะคะ สิ่งที่คุณได้ประสบพบเจออยู่หรือว่าโดนรบกวนนะคะ อาจจะเป็นอุปสรรคของคุณอยู่ สิ่งที่คุณได้ประสบพบเจออาจจะเป็นอุปสรรคหรือว่าเป็นปัญหาของคุณในตอนนี้นะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่าขอให้คุณรอคอยนะคะ ว่าสิ่งที่เข้ามาจะเป็นประสบการณ์ให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตนะคะ ขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ สถานการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่กำลังจะผ่านพ้นไปนะคะ คุณจะสามารถหาทางแก้ไขได้ ให้คุณรอคอยนะคะ ดูไพ่ยานโลกอยากบอกอะไรนะคะ ดีถูกใจ สง่า สง่าผ่าเผย รวย มีพลัง อโหสิกรรม ขออีกห้าใบนะคะ บุญส่งถึง ทางผีผ่าน ตนีทีเหนียว โทษนะคะ มีเมตตา ไม่มั่นใจ คุณอาจจะผ่านเรื่องราวหรืออุปสรรคในชีวิตนะคะ ทำให้คุณเกิดความไม่มั่นใจ เกิดความคิดมากในตัวของคุณเองนะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่า ทุกอย่างนะคะ กำลังจะมีการเปลี่ยนผ่าน มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ คุณเป็นคนมีเมตตานะคะ ความมีเมตตาของคุณนะคะ จะส่งผลบุญนะคะ บุญจะส่งถึงนะคะ ถึงสิ่งที่คุณได้ประสบพบเจออยู่นะคะ คุณจะได้รับการอโหสินะคะ จากเจ้ากรรมนายเวร หรือว่าอุปสรรคที่คุณเจอนะคะ จะกำลังคลี่คลายลง เบาบางลง และก็กำลังจะดีขึ้น หากคุณต้องการทรัพย์นะคะ เพื่อมาโปะหนี้หรือบางสิ่งบางอย่างอยู่ คุณจะได้รับนะคะ คุณจะได้รับทรัพย์นะคะ พูดถึงทรัพย์นะคะ ก็เกิดความร่ำรวยเงินทองนะคะ มีความรวยเกิดขึ้น คุณอาจจะได้โชค ได้ลาภ หรือว่ามีคนมาอุปถัมภ์ได้นะคะ หรือว่ามีคนมาช่วยเหลือคุณได้นะคะ คุณจะมีพลังสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ และสิ่งที่คุณกำลังจะเจอจะดีต่อใจของคุณนะคะ อาจจะมี คนที่มาช่วยเหลือคุณนะคะที่มีความสง่างามนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ เมื่อได้รับบุญกุศลนะคะ คุณจะหาทางออกได้ แก้ไขได้ อาจจะได้รับทรัพย์ได้ได้รับโชค หรือว่าค้าขายได้ คุณจะดูดีขึ้น คุณจะดูมีสง่าราศีขึ้นนะคะ จาก บุญกุศลที่คุณได้ทำนะคะ สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาดีต่อใจของคุณ ขอเพียงคุณรอคอยแล้วก็มั่นใจในบุญกุศลของคุณนะคะ ไพ่สำรับก่อนของไพ่สุขีนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ